มาแล้วลูก ไปเร็ว มารีไปดูหมูกัน หมู มาลูกไม่เป็นไร มาเร็ว แจสมินไปดูแกะกันครับ แพะ ไปดูแพะกันเร็ว แจสมินมาเร็ว มาลิค่ะ มาลิค่ะเร็ว Schaust du bitte, wo du hinfährst? Komm. Jasmine, komm. มาลิขึ้นมาขี่บนถนน ขึ้นมาขี่บนถนนเร็ว เดี๋ยว Daddy มา เดี๋ยวพ่อมา Ja, Papa muss Baby kommen. จับดีๆ ขึ้นมานี่ มานี่นะ มาดูแพะเร็ว มาเร็ว Daddy มาแล้วลูก เห็นหมูไหมลูก เข้าไปใกล้สิมาลิ มาลิมาดูหมูเร็ว มาดูหมูเร็ว เห็นหมูไหมลูก ตัวโตแล้ว หมูตัวโตแล้วค่ะ จะไปไหนอะคะ Was willst du? หมูจะไปไหน ไปไหน เดี๋ยวรอคายันก่อน คายันมาแล้ว เดี๋ยวรอคายันก่อน คายันกำลังมา It's not that bad. It's not that cold. Like last time was colder.
Yeah, it was also windy. That was the other problem. Big pain.
มาลิหมู มาดูแม่หมู ตัวเบ้อเร่อเลยนะ เห็นไหม เห็นแม่หมูไหมตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยตัวเนี้ย ดูหมูตัวเบ้อเร่อเลยน่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ หมู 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 ไปดูนู้นไหมมารีไปไหม ถอยหลังมาลูก ถอยหลังก่อน มารีแกมาแกมา rückwärts อย่างนั้นก็ได้ นู้นไงทางนู้นไงหมูน่ะ <laughs> ไปแล้ว หมูไปแล้ว หมูตามอาหาร เห็นไก่ยังมารีเห็นไก่ยัง มารีเห็นไก่หรือยัง เห็นไก่ไหม ไปดูไก่ไหมคะ มารีไปดูไก่ไหมคะ Jasmine ไก่
Okay, so Mama Pig over there has been peeing for about two minutes.
Jasmine, warte mal auf Kayan, bitte. เดี๋ยว Kayan มา She's coming.